สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาอีกแล้ว กับสาย Spark Comet ของเรา แต่วันนี้เราจะมาลงซีมูซีมูกันก็คือเอ่อ ดันหมอกบอสหมอกอะไรพวกอะไรพวกเนี้ย เอ่อผมต้องทำคลิปแยกนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มัน มันต้องลงรายละเอียด นิดหน่อย ก็เลยต้องทำคลิปแยกขึ้นมา ก่อนที่จะไป เริ่ม หรือว่าไปชมคลิปของผมเนี่ย ผมจะมาให้ดูก่อนว่า เอ่อของผมมีการปรับเปลี่ยน skill อะไรลงไปบ้างในการลงซีมูเนี่ย แต่ว่าสำคัญเลยนะคำเตือนก่อนนะว่าการที่จะลงซีมูได้ต้องมีของในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าทำ skill ตามผมแล้ว หรือว่า ใส่ของเอ่อเหมือนผมแต่ว่า tier มันยังไม่เท่ากัน หรือยังไม่เทียบเคียงกันอ่ะ มันบางทีมันก็ไม่สามารถลงได้นะ เพราะว่ามันต้องมีของในระดับหนึ่งอ่ะ มันถึงจะลงซีมูได้ เพราะซีมูมันโหดมาก มันไม่ได้โหด ว่าบอสโหดนะ แต่คือมอนมันเข้ามากระทุ้งเราโหดมาก ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆทำของมาให้เทียบเคียง ของผมมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เออประมาณนี้ แล้วก็การที่จะปรับเปลี่ยน skill เนี่ยเผื่อผมจะให้ไปดู skill ก่อน ก่อนจะไปเริ่มชมคลิป skill ที่เราปรับเปลี่ยนและก็จำเป็นมากเลยนะสำหรับ การลงซีมูก็คือมีสอง skill นี้ skill แรกก็จะเป็นกรงกระดูก กรงกระดูกนะ พยายามหาเวลที่สูงสูง แล้วก็เพิ่มค่าคุณภาพมันไป ให้สุดๆก็ได้เออถ้าทำได้ แล้วก็ กำแพงน้ำแข็งอีกอันนึง ถ้าถามว่าเราจะไปใส่ กับอันไหน อืม ปัญหาของการลงซีมูเนี่ย Comet เราอย่างเดียว ไม่ มันลงไม่ทันครับ หรือมันลงมาเพราะว่ามอนมันไม่ได้ออกมาตุ้มเดียว แล้วก็ Comet เรา เก็บหมดนะ มันไม่ใช่แบบนั้น มอนมอนมันออกมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ Comet เราออกมาไม่ทัน หรือว่ามันออกช้า มันไม่ค่อยเห็นผล ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย คือ เอา Comet ลูกแรกออก ลูกที่มันออกสองข้างอันเนี้ยออก แล้วก็ใส่ กำแพงน้ำแข็งไปอันนึง แล้วก็ skill น้ำแข็งอันนี้เราไปไว้อันข้างบนนี้ก่อน ฝากไว้ หรือว่าจะเก็บไว้ในคลังก็ได้ แต่ฝากไว้ข้างบนก็ได้ โอเคนะ เพราะว่า skill นี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว skill กำแพงน้ำแข็งข้างบนเนี่ย ผมแค่เอาไว้รับฝาก อันที่สาม ปึ๊บ ใส่อันนี้ลงไปกรงกระดูก เดี๋ยวมันมีความสำคัญตรงที่ว่ามันสามารถป้องกันเราไม่ให้มอนเข้าใกล้เราได้ อืม แล้วก็ skill support gem ก็จะเป็น เอ่อ ของอันเดิมอยู่เป็นอันนี้อันนึง แล้วก็เพิ่มพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นอันนึง แล้วก็เก็บค่าพลังงานเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะประมาณนี้ สามอันนี้ โอเคไหม แล้วก็ ไล่มา critical ก็เหมือนเดิมใส่จอก่ออะไรแบบนี้เข้าไปนะ อืม ส่วน skill อื่นๆก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังแบบตามคลิปที่แล้ว แต่ใน Simu มันจะมีบางรอบหรือบางด่าน ที่มันจะมีค่าต้านทานของ monster บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องแก้ด้วยนะ เราต้องอ่าน buff มันด้วยนะว่า buff มันมีอะไรบ้าง ถ้าสมมุติว่าด่านไหนที่มันมีค่าต้านทานธาตุ monster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราเอาเจาะเกาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยไปใส่ใน spark แล้วก็เอา skill สายฟ้าอันเนี้ยลงมาใส่ในอ่าของจอมเวท เอามาฝากไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เราจะเราจะใส่อะไร นี่ไง ที่เราฝากไว้ก็คือ skill น้ำแข็งเสริมบวกหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ อืม ประมาณนี้นะ อืม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าพอเราผ่านด่านที่มันเจาะต้านทานธาตุ เออ เอ่อ การต้านทานธาตุไปแล้วอ่ะ เราก็ไปสลับไว้อันเดิม แต่ตาไหนที่มันมีต้านทานธาตุ monster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ใช้เซตนี้ ให้ใช้เจาะต้านสายฟ้า อันเนี้ยไปไว้ เอ่อ ตรง spark นะ ตรงประกายสายฟ้าเนี่ย อันนี้คือจำเป็นมาก ส่วน skill ข้างล่างเนี่ย ถ้าลืมก็ไม่ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็มาฝากไว้เหมือนเดิม แต่ถ้ารอบไหนเรา เราผ่านไปแล้ว เราไม่มีค่าต้านทานธาตุของของ monster แล้ว เราก็เอาไปไว้อัน อันเดิม โอเคไหม แล้วก็ไปฝากไว้เหมือนเดิม อ่ะ ประมาณนี้ skill พระเอกของเราคือจะเป็น skill นี้นะ skill นี้จะทำให้เราผ่าน Simu ได้ง่าย ส่วน skill อันข้างล่างที่เป็น Comet เนี่ย เราเอาไว้เคลียร์บอสเท่านั้น เคลียร์มอนเนี่ย เราเอาไว้อันข้างบนนี้เลย อ่ะ ถ้าเข้าใจแล้วพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปที่ผมอัดไว้เลย เออ ถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมถึงไม่ ถึงไม่อัด ถึงไม่ทำสดไปเลยอะไรเงี้ย มันต้องใช้สมาธิในการเล่นมาก <laughs> เพราะว่าถ้าเราเหม่อทีนึงเราตายได้เลยนะครับใน Simu โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปไปเลยครับ
Remember this ramshackle place. A second you stood against so many things and survived. I think it's time to at last test your limits.
Die, forgotten! Out of mana!
This is only the beginning.
Chaos Orb. Exalted Orb.
Garukhan favors me. Sand take you!
Let yourself be drawn into the mire.
Are you trying to cleanse yourself of me?
Didn't break a sweat.
Chaos Orb. Exalted Orb.
There is power in this object. I can feel it.
You can't get rid of the exile.
Out of mana. Didn't break a sweat.
Exalted Orb.
เฮ้ย ของดี
Nothing you do matters. The dream will end, and Dreamer will pass into the next world.
Chaos Orb. Chaos Orb.
Do you not wonder what parts the strings of fate? What stands astride the abyss and beckons you to
Sand take you!
Chaos Orb.
Garukhan favors me.
Chaos Orb, Chaos Orb.
เฮ้ย ของดี
Exalted Orb.
Garukhan favors me.
Believe me, you will fall, exile.
Need mana.
So be it. Keep your precious sanity, my agent of chaos.
I'm carrying enough already.
You shall serve me whether you like it or not.
อ่าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่า เอ่อ skill แต่ละ skill อ่ะ มันเห็นผลยังไง ผมจะมาขยายความให้นิดนึง เป็นท้ายคลิปแล้วกัน โอเคไหม อ่ะ อย่าง skill แรก ที่ผมว่าทำไมต้องใช้กรง ถ้าจะให้ผลเห็นผลชัดๆ เดี๋ยวขอเลื่อนไปด่านท้ายๆดีกว่า เพราะด่านท้ายๆมันยากถูกไหมอ่ะ อ่า เพื่อนๆลองสังเกตนะ ไอ้กรงอ่ะ ถ้ามันมีหนาม หนามทิ่มขึ้นมาข้างบนเนี่ย แสดงว่าเราหยุดมอนได้ แล้วก็มันจะกันให้เราไม่โดนมอนมากระทุ้งเยอะเกินไป ถ้ารอดเข้ามาได้ก็คือเข้ามาหนึ่ง สอง สามตัว มันไม่ได้เข้ามาทั้งหมดสิบตัว มันก็ช่วยเราแบบมันมีกระทุ้งข้างบนเนี่ย นะ เนี่ย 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 มันช่วยเราได้เยอะ ถ้าจะให้เห็นชัดๆ เดี๋ยวมันจะมีบอสตัวหนึ่ง อ่า อย่างบอสเห็นปะ บอสมันโดนทิ่มอยู่เห็นไหม บอสก็เลยเข้าใกล้เราไม่ได้ ตอนที่บอสมันออกมา อ่ะ มันโดน มันโดนทิ่มแล้วเห็นปะ skill นี้มันจำเป็นมากนะ มัน มันสามารถช่วยเราได้เยอะเลย เนี่ย เนี่ย ที่มันทิ่มทิ่มเนี่ย ที่จะเสริมก็มีไม่เยอะ อยากให้เพื่อนๆเห็นภาพอะไรประมาณนี้ ขอเลื่อนดูไปอีกรอบหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง ทำไมต้องใช้ นี่นี่นี่ อ่านไว้เลย นี่เห็นไหม มันทิ่มอย่างนี้คือมันกันไม่ให้เราโดนมอนกระโดดมาใส่โดยตรงนะ มันสามารถหยุดกลางอากาศได้ได้เลยครับเพื่อนๆ น่ะเห็นปะ ตัวข้างบนเห็นปะ มันกำลังจะกระโดดมาหาเรา ดูตัวข้างบนนะ นะ เห็นปะ อ่ะ ขอเลื่อนไป อ่านสิบห้าแล้วกัน นี่สิบสี่ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย อ่ะ เพื่อนๆต้องอ่าน ต้องอ่านบัฟตรงนี้ด้วยนะ มันมีค่าต้านทานธาตุของ monster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอผมเห็น buff อันนี้ ผมก็ต้องมา มาเปลี่ยน gem อ่ะ ดูนะ จากต้นคลิป อ่ะ เราผมหยิบ ผมหยิบอันนี้ขึ้นไป ใส่ในสายฟ้า แล้วก็อันนี้ลงมาฝากไว้ข้างล่าง ตามต้นคลิปเลย อ่ะ น้ำแข็งลงมา ปึ๊บ อ่ะ กำลังเช็คว่ามีอะไรพลาดหรือเปล่า โอเค ไม่มีอะไรพลาดก็ไปกันต่อ อ่ะ ประมาณนี้ อันไหนที่มันมีค่าต้านทาน monster อ่ะ เราต้องทำอย่างนี้ทุกรอบนะ อ่า ดูตรงนี้ ดูช็อตนี้แล้วกัน ช็อตนี้นะ อ่า อีกอย่างสำคัญเลย จังหวะที่บอสออกอ่ะ พยายามดู skill บอสให้ดี ก็คือว่าถ้าบอสออกมากลิ้งหลบสักทีก็ ก็จะดีมาก เพราะว่าบอสจะ skill พอมันออกมาปุ๊บ มันจะ skill เลย พอมัน skill เลยเราตายเลยนะ บางรอบเราตายเลยนะ เนี่ย มันออกมาเงี้ย ผมก็จะกลิ้งหลบแล้ว อ่ะ เรารู้จังหวะมัน พอมันออกมาเรารีบ skill หลบออก พอมันจะ skill มันแรงมาก เนี่ย สังเกตบอสตัวนี้นะ ตัวข้างล่างเนี่ย มันโดนทิ่มอยู่ มันเดินมาหาเราไม่ได้ละ มัน warp ได้แค่อย่างเดียว แต่มันเดินมาหาเราต่อจากนี้ไม่ได้ละ หนามอันนี้คือดีมาก ช่วยเราได้เยอะมากในซีมู ใช้ได้เลยครับเพื่อนๆ อืม เนี่ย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  ดูตัวนี้ดิ อ่ะ โดนทิ่มแข็งไปแล้ว แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ยืนจะให้เราตีฟรี เห็นปะ มันช่วยเราได้เยอะครับ
Exalted.
อ่ะ เหมือนจบด่านนี้มันมีค่าต้านทานธาตุของ monster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ด่านต่อไปอ่ะ มันไม่มีค่าต้านทานธาตุของ monster ละ อ่ะ พอไม่มีค่าต้านทานธาตุของ monster ผมทำยังไง ผมก็มาเปลี่ยน skill ไปเป็นอันเดิม ดูดีนะ เอาน้ำแข็งไปฝากไว้อันเดิม โอเค แล้วก็ อ่ะ อันนี้เอาขึ้นไปไว้ที่เดิม แล้วก็เอาอันนี้ลงมา อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ อันไหนที่มันไม่มีค่าต้านทาน monster เราก็ใส่ใส่เซตเดิมไปได้ ถ้าเพื่อนทำได้ตามนี้ผมว่าผ่าน ยังไงก็ผ่าน ถ้าไม่ ถ้ามันยังมา ถ้ามันยังไม่ผ่านอีกผมว่า ไม่รู้ <laughs> ผมจะช่วยยังไงแล้ว เพราะว่าผมก็แก้บิวนี้คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว ที่ผมคิดได้นะ ตอนนี้ที่เราไม่ต้องเปลี่ยนของอะไรเยอะแยะเลยนะ เราเปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆอ่ะ คือที่ผมปรับเปลี่ยนมาแค่เนี้ย คือพยายามปรับเปลี่ยนให้มันน้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ของบิวเรา เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ ของมาใหม่ หรือว่าไม่ต้องไปซื้อของชิ้นอื่นเพื่อมาลงซีมูแค่อย่างเดียว ผมปรับเปลี่ยน skill เพื่อให้ลดต้นทุนของเพื่อนๆได้เยอะที่สุด อืม ประมาณนั้น ของที่ผมใช้ผมก็ไม่ได้ใช้ของเวอร์มาก ไม่ได้ของ ไม่ได้ใช้ของในราคา ห้าสิบ ดี วาย หนึ่งร้อย ดี วาย ผมก็ใช้ในประมาณที่มันพอสมควรที่มันพอผ่านได้ แล้วก็ไม่อยากปรับเปลี่ยนอะไรเยอะในการลงดันแค่ดันเดียว ถ้าเราติดแค่ดันเดียวเราต้องไปเปลี่ยนของมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับ อืม นี่คือเซตที่ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือของอาจจะยังไม่ถึง อาจจะพลาด อาจจะพลาดอะไรเงี้ย คือตายได้ อืม แต่ว่าผมว่าผม ผมผ่านมาเซตนี้ก็ตั้งแต่เจอเซตนี้ก็ยังไม่ตาย ก็ยังผ่านมาเรื่อยๆ ก็ลงได้เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอให้สนุกกับเกมครับ มีอะไรก็สอบถามผมได้เหมือนเดิมครับ ยินดี ยินดีที่จะตอบ สวัสดีครับ